Contagion สัมผัสล้างโลก สวัสดีค่ะ ในเวลานี้คงไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่รู้จักไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือ โควิด สิบเก้า ซึ่งกำลังแพร่ระบาดอย่างหนักในตอนนี้
Did she mention seeing anyone who was sick?
หาก ย้อนกลับไปเมื่อเก้าปีที่
Anyone on a plane, at the airport?
แล้ว ในปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด ใครเลยจะคิดว่าได้มีหนังเรื่อง Contagion สัมผัสล้างโลก ซึ่งมีเนื้อหาใน หนังแทบไม่ต่าง
The average person touches their face three to five times every waking minute.
อะไรกับสถานการณ์ในตอนนี้ เลย
In between, we're touching doorknobs, water fountains, and each other.
หนังเรื่องนี้คงต้องยกเครดิตให้กับ Steven Soderbergh ผู้กำกับหนัง และ Scott Z. Burns ซึ่งเป็นผู้เขียนบท โดยมีโจทย์ตั้งต้นว่าจะถ่ายทอดเหตุการณ์โรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุด ซึ่งการจะถ่ายทอดออกมาอย่างถูก ต้องนั้น
So she cleared
ก็จะต้อง อาศัยข้อมูลและขั้น
customs in Chicago at eleven fifteen a m
ตอนต่างๆทางการแพทย์ และวิทยาศาสตร์ตาม ความเป็นจริง
six p m Flight to Minneapolis. Oh, any any idea what she did in Chicago during that layover? Did she have meetings?
Overnight, the U S reached a grim milestone.
สำหรับเหตุการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด
More than three thousand now dead because of coronavirus.
สิบเก้าในครั้งนี้ สกอต ซี เบิร์นส์ได้ให้สัมภาษณ์
President Trump now focusing on the ones that could be saved.
ว่า ผมไม่แปลกใจเลยที่วันนี้สถานการณ์แบบในหนังเกิดขึ้นจริงๆ เพราะตอนที่ผมหาข้อมูลเพื่อเขียนบทหนัง และได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก ทุกคนต่างพูดว่าโรคระบาดแบบนี้จะเกิดขึ้นจริงๆแน่ในสักวัน แค่ว่าจะเป็นวันไหนเท่านั้นเอง
Monday, a coordinated message from the capital region, with the mayor of D C and the governors
เหตุผลหนึ่ง ที่ผมเขียนบทหนังเรื่องการป้องกัน เพราะอยากให้เป็นบทเรียนว่า
state
หากติดเชื้อทำไมถึงต้องกักตัวเอง เพราะจะยิ่งเสี่ยงทำให้เชื้อโรคยิ่งแพร่ระบาดไปติดคนอื่น การอยู่กับบ้านและไม่ออกไปเจอผู้คนในชีวิตประจำวัน คือสิ่งที่ควรทำมากที่สุดของผู้ติดเชื้อ ที่จะช่วยทำให้สถานการณ์ไม่แย่ลงไป อีก
But I'll say it again because I want everyone to hear me. Stay home.
This is Contagion versus Reality.
สิ่งที่ทำให้ หนังเรื่องนี้ได้รับความนิยม และมีผู้คนจำนวนมากย้อนกลับเข้ามาดูอีกครั้งในตอนนี้ เพราะเหมือนเอา
Almost a decade old,
เรื่องจริงในอนาคตมา สร้าง
so accurately depicts the reality of possibly the largest pandemic we've seen this century.
ซึ่งก็คือเหตุการณ์ระบาดของ ไวรัสโควิดสิบเก้านั่นเอง
Europe is now the epicenter of the global
Travel ban began preventing entry for those traveling from twenty-six European countries.
I'll refer to three points specifically: disease origin, transmission speed,
เนื้อหาของหนังเรื่องนี้
Did she mention seeing anyone who was sick?
เริ่มต้นจาก นักธุรกิจสาวชาวอเมริกัน
Anyone on a plane, at the airport?
ได้ไปดูธุรกิจที่ฮ่องกง แต่พอกลับจากทริปฮ่องกงมาบ้านได้ไม่นาน เธอได้มีอาการไข้และไอ และได้เสียชีวิตลงในเวลาอันรวดเร็วโดยไม่ทราบสาเหตุ ขณะเดียวกัน อีกซีกหนึ่งของโลก ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง ลอนดอน ญี่ปุ่น ก็ได้มีคนที่มีอาการเช่นนี้ และล้มตายโดยไม่ทราบสาเหตุเช่นกัน จากการชันสูตรศพพบว่าผู้ที่เสียชีวิตทุกคนล้วนแล้วแต่เกิดจากไวรัสขึ้นสมอง โดยเนื้อเยื่อสมองจะถูกทำลาย และเชื้อจะแพร่กระจายทางลมหายใจ และวัตถุพาหะโดยการสัมผัสกับพื้นผิวที่มีเชื้อ
Oh my God.
You want me to, um, take a sample or?
I want you to move away from the table.
Should I call someone?
Call everyone.
Infected and how many have died?
เมื่อมีการระบาดและเริ่มมีอัตราการตายเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่หน่วยงานภาครัฐเลือกที่จะทำคือการแถลงข่าวให้ประชาชนได้รับทราบ เพื่อให้รู้จักการป้องกันตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันก็เลือกที่จะปกปิดข้อมูลบางส่วน เพื่อไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนกจนเกิดความโกลาหล
Overreacted and that many people lost their lives because we didn't
Watch this. It's transmission, so we just need to know which direction.
จากผู้ที่ ติดเชื้อหนึ่งคนนำไปสู่การแพร่เชื้อระดับโลก ใครคือผู้ที่ติดเชื้อคนแรก และอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ติดเชื้อ
Depending upon underlying medical conditions, socioeconomic factors.
การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งยังไม่มีใครทราบสาเหตุ และยังไม่มีวัคซีนป้องกัน ทำให้ผู้คนหวาดกลัวและล้มตายเป็นจำนวนมาก
Without a vaccine, we can anticipate that approximately one in twelve people on the planet will contract the disease.
ท่ามกลางความหวาดกลัวก็ได้มีบางคนฉวยโอกาสแสวงหาผลประโยชน์ทางธุรกิจ โดยการปล่อยข่าวลืออันเป็นเท็จ ทำให้เกิดการกักตุนสินค้านำไปสู่การจลาจลในที่สุด จากในหนังจะสื่อให้เห็นว่าสิ่งที่อันตรายและน่ากลัวกว่าไวรัสในตอนนี้ก็คือการปล่อยข่าวลืออันเป็นเท็จนั่นเอง สถานที่ต่างๆทั้งเมืองในตอนนี้ได้ปิดตัวลงจนแทบจะกลายเป็นเมืองร้าง อาหารก็ขาดแคลนจนเกิดการปล้นสะดมตามบ้านเพื่อแย่งชิงอาหาร การทดลองเพื่อค้นหาวัคซีนก็ยังคงดำเนินต่อไป ลิงตัวแล้วตัวเล่าถูกสังเวยชีวิตจากการทดลองที่ล้มเหลว
Is accelerating approval of the M V one vaccine currently in production.
ในที่สุด กว่า วัคซีนจะถูกค้นพบ ได้ ก็มีการสูญเสีย
Could take nearly a year to manufacture and distribute the necessary amount of the vaccine to stop the spread of the virus, which so far has taken over twenty-six million lives worldwide.
ชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมาก ตอนนี้คุณอยากรู้แล้วใช่ไหม ว่าใครคือผู้ที่ติดเชื้อคนแรก และอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ติดเชื้อ ไวรัสโควิดในชีวิตจริงของพวกเราในตอนนี้ก็แทบไม่ต่างอะไรกับในหนังเลย ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของคุณ คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าเชื้อโรคจะเข้ามาจู่โจมคุณได้เมื่อไหร่ ในเมื่อธรรมชาติถูกทำลายด้วยน้ำมือมนุษย์ มันก็ต้องมีกลไกในการป้องกันตัวของมันเอง เฉกเช่นเดียวกับพวกเราในตอนนี้ ทางป้องกันที่ดีที่สุดคือ
But right now, our best defense has been social distancing. No handshaking, staying home when you're sick, washing your hands frequently.
วันนี้คุณได้ทำแล้วหรือยัง?